สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกคนนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะมื้อนี้ปุ๋ยมีหยัง ปุ๋ยบ่มีหยังหรอกค่ะ <laughs> มื้อนี้ปุ๋ยมีของมารีวิวค่ะ มาลุ้นมาเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังนะคะ เพราะว่าปุ๋ยก็บ่ได้ไปจับจ่ายซื้อหรอกค่ะ เพราะว่าแฟนเป็นคนไปซื้อมาให้นะคะ เพิ่นเขาไปเอาอะไรรถในเมืองนะคะ แล้วเพิ่นก็แวะซื้อของมาให้นะคะ มาเบิ่งกันค่ะ อันนี้ก็เป็น ตับหมูนะคะ <laughs> มาเบิ่งนะคะ เขาเจ้าว่าบ่ค่อยได้ซื้อหยังดอกเพราะว่า บ่มีเวลา มาเบิ่งกัน อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หูหมูค่ะ จากใดยัง ตรงนี้เยอะค่ะ มันก็จะเป็นชา มันเป็นได้ทั้งชาทั้งหยังมันแล้วค่ะ แต่ปกติเขามักเอามาหมักน้ำไก่ค่ะ หมักค้างคืนไว้3 คืน แซ่บอีหลีค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมยามเขาอบนะคะ บ่แม่นว่าเป็นอบเป็นทอดก็แล้วแต่นะคะแซ่บ อันนั้นนี่ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะคะ อันนี้จะเป็นแคบหมูนะคะหูว่าเมียมากินนะคะ ยังนี่ โครงไก่ดากไก่ค่ะ ปุ้ยมักเห็นยังกินนะ ตะกี้สิมีหมูอยู่เมืองไทยนะคะเขาเจ้ามักซื้อโครงไก่นะคะ อันมาหมักเครื่องเทศนะคะ ออกเผ็ดหน่อยหนึ่งค่ะตำข่าตำตะไคร้ใส่พริกนำ อันแล้วก็หั่นอิหยังก็ อัน ใบมะกรูดค่ะ โอ้ยทอดแซ่บอีหลีค่ะ เป็นกับแกล้มพันมาแซ่บอันนี้ก็จะเป็นเบคอนนะคะ ปุ๋ยก็มาอยู่นี่ก็เลยทอดกินคือกันค่ะอุ้ยเบิ่งค่ะซื้อพริกมาให้ <laughs> พริกขี้หนูค่ะ ปุ๋ยเวลาปุ๋ยไปเองปุ๋ยมักซื้อมาเทื่อละ5 อันค่ะฮู้ว่าเป็นหยังปุ๋ยซื้อมาเทื่อละ5 อัน เพราะว่าถ้าปุ๋ยเอาไปคั่วนะคะ ปุ๋ยก็สิได้กระปุกหน่อยอันนึงพอดีค่ะเอิ้นว่าบักพริกปุ๋ยหมดเนาะ ปุ๋ยก็จ่มให้แฟนนั่นแหละค่ะว่า อันนู้นอันนี้ฉันก็หมด บัดที่นี่ตามห้างเลาะนี้มันก็สิบ่มีดอกค่ะ ส่วนมากมันก็สิมีแต่ซุ่มพริกอะค่ะ แต่ว่าซุ่มน้ำปลาผงชูรสเราก็ต้องไปอีกหม่องนึงค่ะ เลยว่า เลยบ่มีดอกค่ะ ก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ คือเขาทำซุกแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาเฮ็ดซุกแล้ว อันนี้แซ่บอยู่ค่ะ ปกติก็หั่นแล้วก็กินเลยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากให้มันร้อนหน่อยนึงก็เอาใส่น้ำมันทอดหน่อยนึงก็กินได้ค่ะ แล้วแต่ชอบไผชอบมันค่ะ ถุงนี้นะ โอ้ เบิ่งถุงน่องค่ะ <laughs> ปุ้ยเลยสิบอกนะคะ ว่าเป็นหยังแฟนปุ้ยถึงซื้อซุ่มวันนี้ให้ได้ เพราะว่า อันเสื้อผ้าปุ้ยนี่ยังชุดที่ใส่อยู่แฟนก็เป็นคนซื้อให้นะคะบ่แม่นว่าเคยได้ไปเลือกเองหรอกค่ะ จนแถวบ้านเขาว่าเป็นหยังใส่เสื้อผ้ามีแต่สีขาวนำสีดำส่วนมากสิใส่สีดำเพิ่นว่ามีชุดเดียวอยู่ติวะเพิ่นว่าสิเนาะเฮาบอกอ่ะบ่ค่อยได้ไปซื้อเสื้อผ้าหรอกมีแต่แฟนซื้อให้เวลาแฟนซื้อให้ก็จะมีแต่สีดำเพิ่นก็เลยว่า คราวหลังน่ะไปนำเราเด้อเดี๋ยวเราสิพาไปช้อปปิ้งแล้วว่ะก็เลยว่าอู้แฟนบ่เคยไปช้อปปิ้งนำผู้ใดดอกมีแต่เราพาไป อันนี้รองเท้านะคะ คู่38ช่วงนี้มันหนาร้อนค่ะ ก็มักใส่ดอกแบบสี เกิบนะคะ เพราะว่าจมว่าบ่มีอันกางเกงนอกกางเกงในนะคะ ซุ่มเสื้อในก็ซื้อมาให้คือกันค่ะ เบิ่งพี่น้อง กางเกงในค่ะ เบิ่งนางแบบให้เบิ่งนางแบบค่ะ <laughs> นางแบบกางเกงในอยู่เมืองนอกเบิ่งติล่ะ บ่ใส่เสื้อในอีก มีเสื้อในมาให้นำ ก็ซื้อตามห้าง แล้วราคาก็ปกติเนี่ยแหละค่ะ ก็ประมาณ14ยูโร นี่หัวไชเท้านะคะ มักเฮ็ดอันข้าวมันไก่ แฟนบอกว่าเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปซื้อดอกเพิ่นว่ามื้อนี้บ่มีเวลาซื้อมาให้เท่าที่มึงจมเพิ่นว่า อันนี้ก็อัน บินาเกรนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะพี่น้องค่ะ น้ำส้มก็ มันบ่แม่นน้ำส้มสายชูมันสิเป็นน้ำส้มกลั่น แต่อันนี้มันจะสกัดจากองุ่นค่ะ เป็นสีดำ แซ่บ อันนี้ก็จะเป็น อะเซทูน่านะคะ ก็คืออัน มะกอกที่เขาสกัดน้ำมันนั่นแหละค่ะ หน่วยก็เอามากินดองนั่นแหละค่ะบางยี่ห้อเขาก็สีอันใส่สิไม่ใส่ค่ะข้างในจะเป็นใส่ป่า อันนี้ก็มายองเนสค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ พออยู่ต่างประเทศพออากาศมันร้อนเขามักสิกินอาหารแบบประเภทแบบเย็นนะคะแบบว่าแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดสลัดเฮาก็สิเฮ็ดสลัดแบบว่า ใส่มายองเนสแล้วเอาไปแช่เย็นสักชั่วโมง สัก หนึ่งมื้อมันสิแซ่บแต่อย่าว่าจะเกินหนึ่งมื้อนะคะถ้า เดี๋ยวมันสิรสชาติเปลี่ยนค่ะ แต่ปกติถ้าปุ้ยเฮ็ดก็คือสิว่าสิกินยามเที่ยงก็เฮ็ดยามกลางคืนหรือว่ายามเช้าแต่เช้าค่ะเพราะว่าให้มันแช่ให้เครื่องผสมมันเข้ากันมันสินัว พอง่ายๆไป อิหยังนี่ โอ้มีแต่ของปลูกนะคะ เพราะว่าจมว่าบ่มีบักผักชีบ่มื้อนั้นไปปลูกก็คือ อันอยากปลูกอันนี้ค่ะอยากปลูกตังโอแต่ว่าปุ๋ยปลูกโดนผักชีค่ะจมให้ผัว ผัวก็เลยซื้อมาให้นะคะ จมแนวใดก็สิได้แนวนั้นค่ะจมอยากได้เกิบอยากได้ <laughs> ชุดอยากได้ชุดชั้นในก็ได้นะคะ อยากได้บักแครอทก็ได้ค่ะเนี่ย มีแต่ของปลูกเท่านั้นแหละค่ะอันนี้ปุ๋ย ว่ามีบักคะน้าบ้านเฮาอะค่ะบัดนี้ปุ๋ยก็สิปลูกบักตัวนี้นะคะมันเป็นคะน้ายักษ์ค่ะเพราะว่ายามเขาขายเนี่ย ยามเขาเก็บขายอยู่นี่ อันในเมืองนะคะเขาสิเด็ดแต่ใบก้านใบมันมาค่ะมื้อนั้นปุ๋ยเอาให้เบิ่งอยู่ที่ปุ๋ยกินน้ำเมี่ยงอะค่ะก็สิเป็นใบตัวนี้ละค่ะแต่ว่าถ้ามันยังน้อยอยู่มันก็สิเป็นใบคือคะน้าของเฮาเลยเฮาก็เด็ดกินไปเรื่อยๆแต่ว่า พอถึงอายุของมันก็คือแบบมันต้องเจริญเติบโตแม่นบ่พอมันใหญ่ต้นมันก็สิใหญ่มันสิใหญ่ออกบานสิค่ะแล้วใบมันก็สิใหญ่ประมาณนี้ เวลาเขาเก็บเขาก็เด็ดเอาแต่ก้านแล้วมันก็ปงใหม่ปงใหม่ค่ะ มีฮอตปุ๋ยยูเรียนุ่นนะคะ มีผัวดีก็จังซี่ล่ะค่ะ ดูแลเอาใจใส่สุอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตร 12-86 ค่ะก็คือ ตัวนี้ก็คือแบบว่าเฮาสิเร่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งตัวที่เฮาปลูกสำหรับการกินหัวกินผลกินใบ สูตรตัวนี้สิได้หมดเลยค่ะ เพิ่นโอ้ยเพิ่นมีอยู่อย่างเดียวค่ะมีดโกนค่ะ <laughs> เพิ่นซื้อมาใส่เองตัวนี้มีดโกนนะคะพี่น้องคะมีดโกน มีดโกนไว้โกนเครา แตงกวาดองนะคะแต่เขาดองใส่อหย่างนั่นนี่ มันน่าจะเป็นเม็ดอหย่างสักอย่างนะคะ ให้กลิ่นหอมตัวนี้ ใส่หอดอันยังก็หัวหอมค่ะหัวหอมก็ใส่หอมหน่อย อันนี้ก็จะเป็น เอาไว้ทำไปอย่างค่ะข้าวผัดสเปนค่ะเพราะว่าเฮ็ดกินบ่อยเพราะว่าอันอยู่บ้านปุ๋ยเนาะ คือแบบอย่างที่บอกคือปุ๋ยสิบ่มีเวลาสิได้ไปช็อปหรือไปห้างนะคะอยากได้หยังมีแต่จ่มให้ผัวจ่มไว้นะคะอันแล้วผัวก็สิจำไว้นะคะพอเขาว่างเขาไปเขาก็จะซื้อมาให้นะคะ มันอยู่ที่ว่าเขาจำได้ปานใดนะคะ มื้อนี้เขาก็ซื้อของบ่ครบดอกค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอันเขาเจ้าบอกว่า อันมีงานเขานะคะ ก็ฟ้าวซื้อฟ้าวออกมาค่ะ เพิ่นว่าอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะสิพาไปซื้อ อันนี้ก็สิเป็น แป้งนะคะแป้งพับ แป้งธรรมดานั่นล่ะ แป้งพับนั่นล่ะค่ะ10 กรัม ก็ยี่ห้อของอยู่นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็สิไปทาเล็บค่ะบอกผัวว่าซื้อรองเท้าแตะให้นำเด้อแล้วก็ซื้อแนวทาเล็บมาให้นำเพราะว่าทาเล็บตีน <laughs> เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วค่ะก็สิได้โอกาสโชว์ขาขี้หายขี้หายแล้วค่ะ เพราะว่าปกติหน้าหนาวนี่โอ้ยได้ใส่แต่ถุงเท้านะคะ ใส่เกิบหนีบใส่หยังก็บ่เคยได้ใส่นะคะดังนั้นเกิบหนีบก็บ่มีหรอกค่ะเสื้อผ้านี่นับชิ้นได้เลยค่ะว่ามีจักชุดเพราะว่าปุ้ยเพิ่งขึ้นมาเมืองเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ สมัยตะกี้ปุ้ยก็อยู่นี่อยู่แต่ทีนี้ก็ มีปัญหากันเลยหนีกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ ก็กลับไปอยู่ประมาณ 3-4 ปีนะคะแล้วแฟนก็ไปตามง้อนะคะง้อก็เลยเพิ่งขึ้นมาปุ้ยก็เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ6 เดือนเนี่ยแหละค่ะ6 เดือนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่7ค่ะ วันที่20ครบ7 เดือนพอดี ก็เลยเสื้อผ้าก็บ่มีค่ะมือมากแล้วมาชุดเดียว มานี่ก็แฟนก็ซื้อให้ใหม่หมดเลยค่ะ ทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาไปช้อปปิ้งถามว่าเฮาไปซื้อเสื้อผ้าเองได้บ่ไปช้อปปิ้งเองได้บ่ไปได้นะคะ แต่ว่ามันก็ส่วนมากก็มีเหล้าไปนำแล้วค่ะ <laughs> ไปได้แต่เลาะๆแถวใกล้ๆแต่ว่ายามเฮาแบบว่าเลือกซื้อพอเฮาถามว่างามบ่สิเขาก็ว่าบ่งามสิเฮาก็เลยตัดความรำคาญว่า เออสั่นก็ซื้อมาซะบ่ไปเลือกดอกเพราะว่าเลือกยามใดก็ว่าบ่งามจักเทื่อเพิ่นแฟนสิมักให้ใส่เสื้อผ้าแบบเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดกางเกงนั่นล่ะ เสื้อยืดกางเกงเป็นชุดเซ็ตก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะจักแนวใดดอกบ่มักให้แต่งหน้าดอก แต่ว่าที่ต้องซื้อติดไว้เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนแล้วทีนี้อยู่นี่แดดมันสิแห้งนะคะ แดดมันแห้งมาก มันบ่เหมือนคนพื้นที่นะคะ คนพื้นที่ออกไปข้างนอกเนี่ย คือเขาอาบแดด ผิวเขาขาวอยู่แล้ว แล้วเขาก็บ่ดำเลยนะขนาดเขาย่างตากแดด แต่ว่าอย่างเฮาเป็นคนเอเชีย เนี่ยอย่างต้นเนี่ยมันเป็นอาการร้อนร้อนคักร้อนแน่นะคะ มันร้อนยิ่งกว่าเมืองไทยนะคะ ออกไปเนี่ยมือดำเลยนะคะ สังเกตจากมือเนี่ยค่ะ หาความงามบ่เจอเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนทำงานหนักมาแต่เด็กน้อยแล้วนะคะ เบิ่งนะคะ บัดนี้ยิ่งเป็นโรคกาปลูกผักนะคะบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะบ่ได้ขนาดว่าปุ๋ยออกไปยามแลงแล้วนะคะ6 โมงปุ๋ยมักไปถอนต้นกล้านะคะ มันก็ยังสีผิวมันสิต่างกันมันของเทิงค่ะ มันใหม่ค่ะ มันสีดำๆนะคะ ดังนั้น อันช่วงนี้ปุ๋ยก็เลยต้องซื้อเมคอัพแน่หน่อยหนึ่งค่ะ <laughs> ขนาดซื้อเมคอัพก็ยังต้องให้แฟนซื้อนะคะบ่แม่นว่าไปซื้อเองนะเพราะว่าถ้าเฮาไปซื้อจังซี่ก็จ่มอันนี้มันกินบ่ได้อันนั้นจังซี่จังซั่นจังซี่อันนี้ก็เลยบ่ค่อยมักสิไป ก็เลยว่าถ้าคุณว่างคุณก็ซื้อมาให้นะ เพราะว่าถ้าผิวฉันเสียถ้ามันขึ้นจุดดำๆอันแบบเป็นฝ้าเป็นหยังขึ้นมา มันรักษายากค่ะ เคยไปย่างเมืองไทย ตอนอยู่นี่นะคะอยู่นี่ปุ๋ยสิบ่ได้ใส่ครีมนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเป็นคนแพ้สิบ่ค่อยได้ทาครีมทาแหน่บ่ทาแหน่จังซี้ค่ะ มันแล้วแต่ส่วนมากปุ๋ยจะทาช่วงแดดช่วงมีแดดเนี่ยแหละค่ะปุ๋ยถึงทาบัดนี้ไปอยู่เมืองไทยปุ๋ยก็บ่ทาครีมปุ๋ยย่างออกไปข้างนอกแค่แป๊บเดียว ปุ๋ยก็สิเป็นฝ้าที่ขึ้นร่องนี่ปุ๋ยก็รักษาจนมันก็บกแล้วค่ะ แต่ว่าที่เป็นห้อยๆสีดำๆตามแก้มนี่ก็คือห้อยน้ำมันนะคะ ตามมือนี่ก็เป็นน้ำมันเพราะว่าหลังจากที่ออกจากงานบริษัทนะคะ ก็มาแต่งงานแต่งงานพ่อหนีกลับไปอยู่เมืองไทยปุ๋ยก็ไปค้าขายนะคะ ปุ๋ยก็ไป ปุ๋ยขายตั้งแต่อันซุ่มผลไม้นะคะ ขายกระเจงค่ะ บัดนี้ก็สิมาขายอาหารทอดอาหารทานเล่น ขายอาหารตามสั่งอันนี้อยู่ได้ค่ะ บัดนี้เนื้อตัวก็สิม่อมแม่มไปกับน้ำมันค่ะน้ำกระทะน้ำมันมันกระเด็นใจนาค่ะนี่ค่ะ <laughs> ว่าไปรักษาอยู่ นี่แหละค่ะก็บ่มีหยังหลาย